เมื่อก่อนอ่านตำรับตำราแล้วมาถึงตรงนี้เข้าก็มันจะได้ประโยชน์อะไร บูชาพระธาตุ มากราบมาไหว้กระดูกมันจะได้ประโยชน์อะไร หาคำตอบไม่ได้ แล้วก็ไม่ให้ความสนใจจนกระทั่งพอลงมือฝึกสมาธิเข้า ฝึกสมาธิมากเข้ามากเข้า แล้วต่อมาได้มีโอกาสไปเห็นพระบรมสารีริกธาตุคือกระดูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ย พอไปเห็นของจริงเข้า ควรแฮะ ควรแก่การเคารพกราบไหว้ทำไมล่ะ กระดูกอย่างพวกเราเนี่ยนะตายไปแล้วเนี่ย ถ้าส่งเข้าเชิงตะกอนเอาไปเผา เผาเสร็จแล้วเอากระดูกของเรามากองกระดูกงัวกระดูกควายกองกับกระดูกสุนัขแยกไม่ออกเราก็กระดูกคนกระดูกควายเหมือนกันนั่นแหละ กิเลสมันยังท่วมอยู่ดูแล้วมันเหมือนกันแยกไม่ออก แต่ว่ากระดูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อหลังจากประชุมเพลิงเรียบร้อยแล้วปรากฏว่า ลักษณะนี่แปลกแฮะ คล้ายๆมุก นะคล้ายๆมุก เป็นชิ้นแต่เขาไม่เรียกว่าชิ้น เราให้พระเกียรติท่านเราเรียกว่า องค์ นะ องค์เล็กๆเล็กๆขนาด เม็ดผักกาดนะ ลองไปตามร้านขายพันธุ์ผักกาดดูกันแล้วกันขอดูที่ไอ้เม็ดผักกาดมันเป็นไง ขอซื้อมาสักซองแล้วแกะดู นั่นแหละเล็กๆเล็กๆอย่างกับเม็ดพันธุ์ผักกาดงั้นแหละแต่ว่าเหมือนมุก อันนี้เคยได้มา บางอย่างเหมือนมุก บางอย่างเหมือนอย่างกับ เม็ดข้าวสารหักๆนะแต่ว่านะรูปร่างนะเหมือนเม็ดพันธุ์ผักกาดมั่ง เหมือนอย่างกับ ข้าวสารหักมั่งแต่ว่าเป็นมุก นะเป็นมุกโดยธรรมชาติเป็นอย่างนั้นเลย คือเมื่อวันที่พระองค์จะปรินิพพาน พระองค์ก็อธิษฐานไว้ ว่า ร่างกายของพระองค์เนี่ยยังไงเขาก็เอาไปประชุมเพลิงกันแหละแต่ว่าจะพอมีเหลืออยู่ก็กระดูกของพระองค์เนี่ย พระองค์ก็อธิษฐานให้กระดูกของพระองค์เนี่ยแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย นะ 84,000 ชิ้นด้วยกัน เราเรียกว่า 84,000 องค์ เพื่อว่าจะให้ชาวโลกถ้าเห็นเข้าก็จะได้นึกถึงความดีของท่านนึกออกว่าอ๋อ คนที่ทำความดีเนี่ยมีศีล5ศีล8ศีล10ศีล227มาอย่างเคร่งครัดเนี่ย แล้วตั้งใจนั่งสมาธิศึกษาธรรมะให้ใจผ่องใสอยู่ตลอดเวลาทั้งกิเลสหมดเนี่ย แม้กระดูกก็ ต่างกับคนอื่นไปว่าจากกระดูกธรรมดาเนี่ย กลายเป็นผ่องใสเนี่ยก็มุกนั่นแน่ อย่างฟันของท่านที่เราเรียกพระเขี้ยวแก้วเนี่ยสมแล้วที่เขาเรียกพระเขี้ยวแก้วเป็นแก้วจริงๆเป็นแก้วเลยเห็นแล้วชื่นใจ ได้หยิบได้จับมากับมือ มีอยู่ สิ่งเหล่านี้มีอยู่ พอเห็นแล้วเชื่อนะ นี่ขนาดกระดูกของพระองค์ทิ้งเอาไว้ให้นี่อย่างนี้นั้นเชื่อเลยพระองค์หมดกิเลสนะ เชื่อว่าหมดกิเลสจริง ถ้าเห็นแล้วกระดูกยังเหมือนเราอยู่ ถ้าจะไม่เชื่อหรอกไอ้กระดูกเรากองกระดูกเป็ดกระดูกไก่นี่ยังแยกไม่ออกแต่ของท่านนี่ ใสอย่างกระมุกเพราะฉะนั้น ปู่ย่าตายายเนี่ยเมื่อเขาได้พระบรมสารีริกธาตุมาแล้วเนี่ยเขาจะบูชาเนี่ย เขาทำยังไงบูชากันก็ไม่ใช่แค่เอาดอกไม้ธูปเทียนบูชากันหรอกนะ เขาใส่เจดีย์ บางทีเขาใส่เจดีย์ เจดีย์เขาก็เลือกเป็นมักส่วนมากมักจะทำด้วยไม้ เช่นพวกไม้แก่นจันทร์มันหอม แล้วในเจดีย์นั่นแทนที่เขาจะใส่ดอกไม้ไม่ใช่ เขาใส่พวก เพชรมั่งพลอยมั่งทับทิมมั่งเขาเอาไว้บูชากัน ฮะไอ้อย่างเราไม่รู้ไปเปิดเข้าปั๊บ คว้าแต่เพชรคว้าแต่ทับทิม คว้าแต่ไอ้ของที่เขาบูชาแต่พระธาตุเราคงไม่เอากันเพราะไม่รู้จัก แต่ว่า ถ้าผู้ที่หนักแน่นอยู่ในธรรมโอ้ยใครจะมาลักเอาเพชรเอาพลอยเอาอะไรไปไม่ว่าเลยนะขอให้พระธาตุของฉันยังอยู่ก็แล้วกัน ใจมันต่างกันอย่างนี้ พระบรมสารีริกธาตุคือกระดูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในใสเป็นแก้วอย่างนี้ อันนี้ได้เห็นได้จับได้ต้องมาด้วยมือตัวเองพอเห็นแล้ว งั้นถูกแล้วที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สั่งให้ สั่งเอาไว้ว่าเนี่ย ของพระองค์เนี่ยสมควรจะทำเป็นเจดีย์ไว้ให้คนทั้งหลายมากราบไหว้บูชากันเพราะเมื่อกราบไหว้บูชาแล้วได้เห็นของเห็นพระธาตุของพระบรมสารีริกธาตุของท่านแล้วนะเห็นแล้วจะได้เกิดความเลื่อมใสว่า คุณธรรมนี่เมื่อปฏิบัติให้เกิดขึ้นในใจคนแล้วนี่นะเกิดการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งเนื้อหนังกระดูกทีเดียว เห็นแล้วชื่นใจ นอกจากพระบรมสารีริกธาตุคือกระดูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ กระดูกของพระอรหันต์ พระอรหันต์ ทั้งหลายอย่างของพระโมคคัลลาเนี่ยพอพระองค์นิพพานไปแล้วเนี่ย พอเผาเสร็จสรรพเรียบร้อยกระดูกของท่านเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ให้ก่อเจดีย์เอาไว้ที่ หน้า ที่ซุ้มประตูหน้าวัดเชตวันมหาวิหาร สมัยพุทธกาลพุทธเจ้าก็ยังทำเลย นะ กระดูกของพระอรหันต์เนี่ย เนื่องจากแต่ละ พระอรหันต์แต่ละพระองค์ ก็ ทำบุญทำบาปมาไม่เหมือนกันเมื่อตอนท่านสร้างบารมีเนี่ย ก็ สร้างความดีมาคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นปรากฏว่า กระดูกของพระอรหันต์แต่ละพระองค์เนี่ย ลักษณะไม่เหมือนกัน คือ อันที่หนึ่ง ต่างไปจากกระดูกคนทั้งหลายอันนี้แน่นอนมาก่อนนะกระดูกพระอรหันต์เนี่ย ต่างไปจากกระดูกของคนทั้งหลาย ต่างไปแต่ว่า ไม่ใสเท่ากระดูกไม่เท่ากับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะไม่เท่ากับพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า แต่ว่า มีลักษณะต่างไปจากกระดูกคนธรรมดา คือออกลักษณะกึ่งอะไรกึ่งฟอสซิลกึ่งหินเนี่ยไปหยิบไปสัมผัสกับตัวด้วยตัวเองมาเชียว อย่างของพระโมคคัลลานี้ กระดูกของท่านหรือพระธาตุของท่านเนี่ย ไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นน้อย ลักษณะคล้ายๆอย่างกับไข่นกประหลอดอย่างเงี้ย ใครเคยเห็นไข่นกประหลอดมั้งแม่ ฮะ นั่นแบบเดียวกัน อกชิ้นเล็กเท่าปลายนิ้วก้อยก็เหมือนไข่นกประหลอด ชิ้นโตขนาดหัวแม่มือนี่ก็เหมือนไข่นกประหลอดแล้วสี เขาใช้คำว่าสีเหมือนหวายตะคร้าคือคล้ายๆหวาย ไอ้ที่เราเอามาทำไอ้เก้าอี้ไอ้โซฟานั่นเก้าอี้หวายน่ะแต่ว่า สีไอ้ชนิดที่ยังไม่ได้ลงชแลกยังไม่ได้ลงเล็กแลกเกอร์นะสีอย่างนั้นน่ะ ที่วัดนี่ก็มีก็เก็บเอาไว้เตรียมว่าเมื่อวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วคงจะเอาบรรจุ แล้วก็คงจะไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชากัน ของพระสารีบุตร จะองค์เล็กองค์น้อยลักษณะเฉพาะ เหมือนอย่างกับบาทคว่ำองค์นิดหนึ่งก็เหมือนอย่างกับบาทคว่ำ องค์ใหญ่ขนาดนี้ก็เหมือนอย่างกับบาทคว่ำ ของพระองคุลิมาน มีลักษณะพิลึกต่างออกไปอีก จะองค์นิดหนึ่งก็ดีจะองค์โตก็ดีลักษณะเหมือนสากตำข้าว คือคอดกลาง นะคอดกลางเหมือนสากตำข้าว ของพระพิมพาพระนางพิมพาจะองค์เล็กองค์โต ลักษณะเหมือนแป้งหยด เหมือนดินสอพองที่เราหยด แต่ว่าสีเป็นดอกพิกุล นี่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้ เก็บรวบรวมไว้หลายสิบองค์เหมือนกัน ทั้งพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระโกณฑัญญะพระองคุลิมาน มีเป็นหลายสิบองค์ ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะบรรจุให้ พวกเราได้กราบไหว้บูชากันคือพอเห็นแล้วถึงเห็นแล้วเชื่อว่า เมื่อปฏิบัติธรรมนี่นอกจากกิเลสในใจมันหมดไปแล้วนี่ กระดูกกระเดี่ยวเนี่ยเปลี่ยนไปหมดเลย ก็เหมือนอย่างพวกเรานี่แหละ นั่งอยู่เนี่ย มันก็เปลี่ยนได้เหมือนกันแต่เปลี่ยนได้เป็นส่วนๆนั่งอยู่นี่ ใจสบายๆพอนั่งสมาธิปุ๊บเพิ่งออกจากสมาธิใหม่ๆรู้สึกมันก็เปลี่ยนในหน้าตาผ่องใส เทียบกับอีตอนอยู่บ้านตอนทะเลาะกันหน้าหงิกๆมันก็เปลี่ยนเหมือนกันนะแต่ว่าของเรามันยังเปลี่ยนผิวเผินยังไม่เข้าถึงกระดูกยังไม่เข้าถึงใจ ของพระอรหันต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ากระดูกเข้าจิตใจไปหมดเลยนี่เป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นของท่านเหล่านี้เนี่ยพิเศษเห็นแล้วก่อให้เกิดกำลังใจที่จะทำความดีตามท่านจึงควรแก่การบูชา อันที่สอง ใช้คำว่าบริโภคเจดีย์ บริโภคเจดีย์ ก็ได้แก่สังเวชนียสถานสี่แห่งด้วยกัน คือที่ประสูติ ตรัสรู้ ที่ปฐมเทศนาแล้วก็ที่ปรินิพพาน สี่แห่งนี้สังเวชนียสถานสี่แห่งนี้พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าบริโภคเจดีย์ แล้วก็แนะนำให้ประชาชนรุ่นหลังให้ชาวพุทธรุ่นหลังนี่ ว่าไปเถอะถ้ามีโอกาสให้ ไปสถานที่สี่แห่งนี้พอไปแล้วก็มันจะเกิดความสังเวชสลดใจ ให้นึกถึงการปฏิบัติธรรมอันนี้เป็นเรื่องจริงๆหลายท่านที่เคยไปมาบอกว่าเอ๊ะเมื่อตอนไปก็ไปอย่างนั้นแหละเห็นก็ไปก็ไปกัน แต่ว่าพอไปถึงสถานที่จริงๆแล้ว มันเกิดความนึกอยากจะปฏิบัติธรรมขึ้นมา บอกมันได้ข้อคิดหลายๆอย่างโดยอัตโนมัติ โดยพอไปเจอสถานที่สี่แห่งเหล่านี้ บอกว่ามีความรู้สึกเหมือนอย่างกับไปนั่งอยู่ต่อหน้าพระองค์ขณะพระองค์ยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วมันก่อให้เกิดกำลังใจที่จะปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกไปเลยว่านี่สถานที่สี่แห่งต่อไปนี้นะที่ประสูติก็ ที่ไหนล่ะ ลุมพินี ขณะนี้ก็อยู่ในประเทศเนปาล ตรัสรู้ ขณะนี้ก็อยู่ ในอินเดีย ฮะสามแห่งต่อสามแห่งหลังนี่อยู่ในอินเดียหมดเลยที่ตรัสรู้ ที่ ปฐมเทศนาที่ปรินิพพานนี่อยู่ในอินเดียหมด มีแต่ที่ประสูติแห่งเดียวที่อยู่ในเขตประเทศเนปาลไปสี่แห่งนี่พอไปเห็นเข้าน่ะ มันเกิด กำลังใจที่จะปฏิบัติธรรมเพราะฉะนั้นควรแก่การบูชา อันที่สาม ใช้คำว่าธรรมเจดีย์ ธรรมเจดีย์ เจดีย์ที่บรรจุธรรมะได้แก่อะไร ได้แก่หนังสือธรรมะทั้งหลายเช่นพระไตรปิฎกเป็นต้น พระไตรปิฎกพระคัมภีร์ต่างๆขอฝากไว้เลยทีเดียว คือของอะไรก็ตามเนี่ย <coughs> ของอะไรก็ตาม ถ้าเราเอาไปล้อเล่นเสีย หรือไม่ให้การเคารพไม่ให้การบูชาแล้วก็ ของสิ่งนั้นน่ะ เวลาเราจะศึกษาเล่าเรียนแล้ว มันขาดความศักดิ์สิทธิ์หรือขาดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เพราะว่า อย่างเงี้ยอย่างสมมุติว่า หลวงพ่อ พระสอน ศีลห้าข้อนะตั้งแต่ปานาอทินนากาเมมุสาสุราศีลห้าข้อ ให้ศีลห้าข้อเสร็จแล้วก็สั่งเลยลูกเอ้ยตั้งใจรักษาศีลทั้งห้าข้อให้ดีนะนี่ละยันปิดนรกแล้ว แล้วก็บอกอานิสงส์เสร็จเลยทีเดียว ทีนี้ ถ้าเราตั้งพอรับศีลมาแล้วเราก็ตั้งใจแล้วเราไม่ได้ล้อไม่ได้เรียนอะไรเพราะมันก็มีกำลังใจที่จะรักษาให้มันตลอดวันตลอดคืนนึกจะให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ว่าถ้ามันเกิดพิเรนขึ้นมาพอหลวงพ่อให้สุราก็มันก็แทกสุราเป็นระยะระยะมันก็ว่าอะไรอะไรของมันไปนี่เอามาล้อเอามาเรียนเอามาเล่น ความซึ้งใจที่จะปฏิบัติมันจะหมดไป มันจะหมดไป หมดไปทีละน้อยทีละน้อยในที่สุดก็หมดความสนใจ ไอ้การที่หมดไปทีละน้อยหรือหมดความสนใจไปทีละน้อยละน้อยเนี่ยอันนี้คือการไม่บูชาแล้วนะเพราะฉะนั้นในการศึกษาธรรมะนี่ฝากเอาไว้เลย หนังสือธรรมะทุกชนิดแม้ที่สุดหนังสือที่โน้ตบุ๊กที่เราโน้ตธรรมะเนี่ย โบราณสั่งนักสั่งหนา อย่าไปโยนทิ้งอย่าเอาไปขว้างอย่าไป วางไว้ในที่ต่ำๆเพราะว่า ไอ้ที่ข้ามไปข้ามมาหรือโยนไปเศษกระดาษขยี้ทิ้ง ซุกไว้ใต้ถุนอะไรอย่างนี้ไม่เอา เพราะว่าเป็นการไม่ให้ความเคารพแก่ ธรรมะเจดีย์ เมื่อไม่ให้เคารพธรรมะเจดีย์ไอ้การที่ใจของเราจะเอาไปตรึกนึกธรรมให้มันละเอียดลึกซึ้งไปมันก็ไม่มีมันก็หมดไปความรู้ความเข้าใจธรรมเราก็จะหมดเราก็ เซ่อๆไปฉิบนิ่มจะเป็นอย่างนี้นะ อันที่สี่ อุเทสิกะเจดี ออ่างสระอุ ทอทหาร สระเอทอทหาร สอเสือสระอิกอไก่ อุเทสิกะเจดี ได้แก่อะไรล่ะ ได้แก่ พระพุทธรูป พระพุทธรูปอุเทสิกะเจดีพุทธรูป รูปพระสาวก รูปพระสาวกเช่น รูปของพระสงฆ์ แล้วก็รวมถึง พวก เครื่องใช้อัฐบริขารคือเครื่องใช้ไม้สอยของพระนะ เพราะว่าเป็นของที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้เช่น จะเป็นจีวรก็ดี จะเป็นบาตรก็ดี ฮะ พวกพูดง่ายๆพวกของสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเอาไว้น่ะ สิ่งเหล่านี้ จัดเป็นปูชนียวัตถุเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยฝากไว้เลยเห็น รายการทีวีเห็นภาพยนตร์ขณะนี้นี่ เห็นคนล้อเล่นกันนรกอยู่ แต่ว่าก็ไม่มีปัญญาไปเตือนเขา ก็ฝากเตือนพวกเราก็แล้วกันว่าอย่าไปทำเข้า ทีนี้ นอกจากสิ่งทั้งสี่แล้วก็มีอันที่ห้า นะธาตุเจดีย์บริโภคเจดีย์ธรรมเจดีย์อุเทสิกะเจดีย์แล้วก็มาอันที่ห้า คือคำสั่งสอน นะ คำสั่งสอน ของท่านทั้งหลายที่ว่ามานะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำสั่งสอนของพระสงฆ์คำสั่งสอนของกษัตริย์ คำสั่งสอนของบิดามารดาปู่ย่าตายายของครูบาอาจารย์ของผู้บังคับบัญชาที่เราว่ามาเมื่อกี้นี้ทั้งหมด6ประเภทนั่นนะคำสั่งสอนที่เป็นคุณธรรมของท่านเหล่านั้นอย่าได้เอามาล้อเล่น พอล้อเล่นแล้วมันก็จะไม่ก็จะทำให้ไม่ใส่ใจ เมื่อไม่ใส่ใจแล้วมันก็จะไม่เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจมันก็โง่สิมิจฉาทิฏฐิก็หุ้มใจเป็นอย่างนี้ นะคำสั่งสอนของท่านเหล่านั้น รูปเคารพของท่านเหล่านั้นจะเป็นรูป พระพุทธเจ้า รูปพระสงฆ์ รูปพระมหากษัตริย์รูปบิดามารดารูปครูบาอาจารย์นี่อย่าเอาที่มาทิ้งให้เกลื่อนที่มาล้อเล่น สมุดหนังสือสวดมนต์นั่นก็เที่ยววางแล้วก็เที่ยวข้ามไปไม่เอาไอ้บางคน พอแจกหนังสือสวดมนต์เข้ากูก็พับครึ่งใส่กระเป๋าเหน็บก้นไปเลย หานรกนั่นไอ้ตัวพวกนี้ ไม่เอา นะ ทีนี้ ตกลงเรารู้แล้วใครคือคนที่ควรบูชาแล้วนะ ใครคือคนบูชาบัณฑิต ที่มีคุณธรรมสูงอยู่ในเพศอยู่ในภาวะอยู่ในฐานะเกินกว่าที่เราจะไปคบหาเป็นส่วนตัวหรือตีเสมอ ก็ อยู่ในฐานะที่ควรแก่การบูชาซึ่งยกตัวอย่างมาหมดแล้วนอกจาก6ท่านนั้นแล้วสิ่งที่เนื่องด้วยท่านด้วย หมด เป็นวัตถุที่ควรเคารพหมด เคารพทำไมบอกแล้วนะเพื่อจะได้ผูกใจเอาไว้ให้มันสูงยกใจไว้ให้สูงขึ้นใจของเราก็จะได้ใสสัมมาทิฏฐิก็จะได้เกิดขึ้นกับเรา
เมื่อตอนที่แล้วเราได้ทราบถึงบุคคลที่ควรค่าแก่การเคารพบูชากันแล้วนะครับ มาวันนี้เราก็ได้ทราบถึงสิ่งที่เนื่องด้วยท่านเหล่านั้น ก็เป็นวัตถุที่ควรค่าแก่การเคารพบูชาได้เช่นกันนะครับ หนูกล้าทราบนะครับว่าทำไมเราถึงต้องเคารพในสิ่งที่เนื่องด้วยท่านเหล่านั้นครับ
ทราบครับ ก็อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้เทศไว้ยังไงล่ะครับ เพื่อที่จะได้ผูกใจหรือยกใจของเราไว้ให้สูงขึ้น ใจของเราจะได้ใส และเป็นใจที่มีสัมมาทิฏฐินั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ สิ่งที่เนื่องด้วยบุคคลที่ควรค่าแก่การบูชาก็มีอยู่5อย่างด้วยกันนะครับ ได้แก่ 1. พระบรมสารีริกธาตุหรือพระธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายครับ 2 ก็คือบริโภคเจดีย์ครับ ซึ่งก็เป็นสถานที่ได้แก่สถานที่ประสูติตรัสรู้ สถานที่แสดงปฐมเทศนา และสถานที่ปรินิพพานครับ
อย่างที่3นะครับก็คือธรรมะเจดีย์ได้แก่หนังสือธรรมะทั้งหลาย เช่นพระไตรปิฎกเป็นต้นครับ 4. อุเทสิกะเจดีย์ได้แก่ พระพุทธรูป รูปของพระสาวก แล้วก็ยังรวมถึงอัฐบริขารของพระสงฆ์ด้วยนะครับ สุดท้ายก็คือคำสั่งสอนของบุคคลทั้งหลายที่ควรแก่การบูชาครับ
แม้วันนี้เราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมกันไม่น้อยทีเดียวนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้น เราจะได้คุณธรรมติดตัวไปด้วยนะครับ ถ้าเราน้อมรับธรรมะนั้นไปปฏิบัติจนติดตัวเป็นนิสัยครับ
หนูกล้าเห็นด้วยอย่างยิ่งครับ น่าเสียดายนะครับ วันนี้ก็หมดเวลาลงอีกแล้ว ครั้งหน้ากลับมาพบกัน หนูกล้าก็ยังคงนำธรรมะที่น่าสนใจมาฝากเช่นเคยครับ อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะครับ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มงคลชีวิต มงคลชีวิต สิ่งดีๆของชีวิต มงคลชีวิต 38 ประการ มงคลชีวิต สิ่งดีๆของชีวิต มงคลชีวิต 38 ประการ